สวัสดีค่ะทุกคนคุยก่อนเกมกับ Mookji กลับมาอีกครั้งนะคะ นัดนี้เป็น match week ที่ ยี่สิบสี่ แล้วเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกนัดหนึ่งที่น่าจับตานะคะ เพราะว่าถ้าไมเคิลคาริกสามารถพาแมนยูเอาชนะฟูแล่มในนัดนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันนะคะ สูงสุดเท่ากันกับยุคของอโมริมเลยเนาะแต่เป็น สาม นัดแรกของคาริกนะคะ เรามองว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าต้องมารอดูกันดูคาริกที่เกมนี้แหละ เพราะว่า สอง เกมก่อนหน้านี้คือเกมใหญ่ๆนะคะ เกมเจอกับแมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะคะ ต้องมารอดูว่าถ้าเล่นกับทีมเล็กที่รับลึกเนี่ยคาริกจะทำได้ดีไหมเนาะแต่ส่วนตัวนะคะเรามองว่าจริงๆเล่นกับฟูแล่มเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกมง่ายขนาดนั้นตั้งแต่แรกนะ เพราะว่าฟอร์มฟูแล่มในตอนนี้นะคะคือร้อนแรงนะเขาสามารถเก็บไปได้ สิบเจ็ด แต้มจาก แปด เกมหลังสุดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะนะคะ สิบ นัด สิบ ลูกจาก สิบเอ็ด นัดนะ คือฟอร์มเนี่ยโดดเด่นมีนักเตะตัวจี๊ดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ มีความอันตรายอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเนาะ เริ่มจากบริบทภาพรวมของแมนยูกันก่อนเลยนะคะ แมนยูเนี่ยสองนัดแรกของคาริกนะคะ ก็คือบุกไปเอาชนะ อาร์เซนอลนะคะ แล้วก็ชนะแมนซิตี้ในบ้านเนาะ อย่างนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสองนะคะ คนที่ยิงประตู สาม ลูกในนัดนี้เนี่ยก็จะมีไบรอัน เอมโบโมนะคะ มีลูกยิงสุดสวยที่เรียกว่าแทบจะเป็น Goal of the Season เนี่ยของแพทริกดอกูเนาะ มีประตูชัยนะคะจากลูก Wonder Strike ของมาทิอุสคุนยาเนาะสามลูก สามสไตล์นะคะ สวยทั้ง สาม ลูกเลย นอกจากนี้นะคะที่โดดเด่นไม่แพ้เกมรุกเลยเนี่ยคือเกมรับของแมนยู ไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมว่าคาริกมา สอง นัดอะเกมรับแมนยูคือเปลี่ยนไปแบบ ทันตาเห็นเลยอะคือมันมีความนิ่งขึ้นมากนะคะอ่ะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราได้แม็กควายกลับมาด้วยนะคะแม็กควายเนี่ยก็เป็นเซนเตอร์ที่ดีมากนะคือเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความนิ่งมันไม่ใช่แค่ลูกแบบสกัดลูกเคลียร์นะคะแต่ยังมีประโยชน์จากลูกโหม่งอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ คือได้แม็กควายกลับมาในช่วงเวลาที่ถูกต้องที่สุดนะคะแล้วก็เป็นการกลับมาที่ มันไม่ใช่ว่าแบบนักเตะเจ็บกลับมาแล้วมันยังไม่ฟิตยังยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้อะคืออันนี้แม็กควายกลับมาแล้วสามารถเล่นต่อได้เลยอะคือดีมากนะคะเกมรับแมนยูนิ่งขึ้นมากอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้แบบชัดเจนเนาะ นอกจากนี้นะคะสถิติก็คือคาริกเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมคนแรกนะคะนับตั้งแต่กุมภาปี สองพันสิบ ที่เอาชนะทีมอันดับหนึ่งกับอันดับสองของตารางได้แบบ back to back นะคะ คือผลกระทบที่ไม่ใช่ผลกระทบสิสิ่งที่ได้จากการเอาชนะสองนัดติดคือต้องบอกว่าเป็นสองนัดที่ได้มาหกแต้มแบบที่เราไม่คาดคิดเลยว่าจะทำได้อะเป็นหกแต้มที่ได้มาในตอนนี้นะทำให้ปัจจุบันเนี่ยแมนยูอยู่ที่อันดับสี่ของตารางนะคะแล้วก็มีแต้มนำ นำเชลซีอยู่หนึ่งแต้มนะคะนำลิเวอร์พูลอยู่สองแต้ม เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้นะที่เราอยู่ในสภาวะถูกไล่บ้างนะคะไม่ได้เป็นฝ่ายที่ไปไล่แต้มเขานะ ในลีกเนี่ยแมนยูไม่แพ้ใครมา หก นัดติดต่อกันแล้วนะทุกคน ชนะ สาม เสมอ สาม นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นสถิติไร้พ่ายที่ยาวที่สุดของสโมสรนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสถิติไร้พ่ายที่ยาวที่สุดของทีมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยนะคะ ในตอนนี้ถ้าเทียบกับทุกทีมในตอนนี้คือแมนยูไร้พ่ายยาวสุดนะ ถ้าโฟกัสเฉพาะเกมเหย้านะคะ ก็จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเนาะ แมนยูเนี่ยยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปได้ สิบเอ็ด เกมติดต่อกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยสามเกมเหย้าหลังสุดนะคะ แมนยูเสียเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้น อืม นี่ก็น่าชื่นใจอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเกมนัดนี้เนี่ยแมนยูจะสามารถคุมเกมได้อยู่ไหมเนาะ ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะคะ ฟูแล่มเองเนี่ยถ้ามองผิวเผินเนาะ ผิวเผินเนี่ยก็จะเห็นว่าฟูแล่มเป็นทีมกลางตารางนะคะ แต่ถ้ามองจากฟอร์มจริงๆเนี่ยคือฟูแล่มก็อันตรายนะ ช่วงนี้ของฟูแล่มเนี่ยคืออันตรายที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ของฟูแล่มเลยนะ แปด เกมลีกหลังสุดนะคะ อย่างที่เราบอกไปเก็บไปได้ สิบเจ็ด แต้มนะ ซึ่งเทียบเท่ากันกับผลงาน สิบห้า เกมแรกของฤดูกาลของเขาเนาะ นอกจากนี้นะคะ จำนวนแต้มมากที่สุดที่ฟูแล่มเคยทำได้เนี่ย ในช่วง แปด เกมของฤดูกาลเดียวในพรีเมียร์ลีกนะคะ อันนี้คือแต้มมากที่สุดที่ทำได้ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย โอเคแหละ ถ้าเราดูฟูแล่มตอนต้นๆเนาะ ก็เป็นทีมที่คาดเดาไม่ค่อยได้นะ แพ้บ้างชนะบ้างนะคะ ในช่วงปลายสิงหาถึงกลางธันวาเนี่ย ชนะ เก้า เกม แพ้ เก้า เกมนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นความไม่แน่นอนของฟูแล่มมันหายไปทุกคน มันกลายเป็นความสมดุลมากขึ้นเนาะ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ด นะคะ มีแต้มห่างจาก top four เพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นเองนะ ที่น่าสนใจมากกว่านี้นะคะ คือ ฟอร์มนอกบ้านของฟูแล่มเนาะ ทีมที่ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นทีมที่เก็บได้เพียงแค่ หนึ่ง แต้มจาก หก เกมเยือนแรกนะ แต่ปัจจุบันนะคะ ฟูแล่มเนี่ยเก็บไป สิบ แต้มจาก ห้า เกมเยือนหลังสุด อืม คือตัวเลขอ่ะดีเลยนะคะ เก็บแต้มได้เยอะมาก เกมนี้เนี่ยมันเลยเราเลยมองว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายนะ เพราะว่าโอเคแหละแมนยูกำลังมั่นใจนะคะ แบบโค้ชใหม่นักเตะก็เล่นดีนะคะ เกมรับก็เหนียวขึ้น รับได้นิ่งขึ้นนะ เอาชนะทั้งจ่าฝูงทั้งรองจ่าฝูงได้ แต่ทางฟูแล่มเองเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากเหมือนกันนะ ฟอร์มช่วงหลังเขาก็ร้อนแรงเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเป็นนัดที่เรามองว่ายากอยู่นะคะ แต่ก็ยังเชื่อว่าแมนยูจะน่าจะเก็บแต้มได้นะคะ จากนัดนี้เพราะเราเล่นในบ้านด้วยนะ ต้องมารอดูกันว่าแมนยูอ่ะจะรักษามาตรฐานได้ไหมนะคะ พอเจอทีมที่รับลึกเนี่ยจะรับมือได้ดีหรือเปล่าอ่ะ ในแง่ของโมเมนตัมแน่นอนเรามองว่าแมนยูเนี่ยเหนือกว่าอยู่นะคะ เพราะว่า เรียกว่าคือคือด้วยคุณภาพนักเตะด้วยการเล่นในบ้านด้วยทุกอย่างอ่ะมันมันทำให้นักเตะมั่นใจแล้วพอเวลานักเตะมั่นใจเราก็จะเห็นออกมาภาษากายมันจะดีไปหมดนะ สองเกมหลังสุดเนี่ย ได้หกแต้มก็จริงแต่มันไม่ใช่แค่หกแต้มอ่ะทุกคนคือถ้าเราดูแมนยูเล่นอ่ะเล่นน่ากลัวจริงๆเล่นดีมากนะคะ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดจากเกมอ่าสองเกมที่คาริกมาคุมนะคะอย่างแรกคือการยืนลายที่กระชับ แล้วก็การ pressing เนี่ยคือไม่ได้หลุดง่ายๆนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยน จากรับเป็นรุกเนี่ยทำได้เร็วเร็วขึ้นนะ นักเตะที่ โดดเด่นเนี่ยมีหลายคนมากเล่นได้ดีกันเกือบทั้งทีม อาจจะมีบางคนที่แบบ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่โดยรวมอะเล่นดีมากนะคะ การได้เอมโบโมกลับมาจาก African Cup of Nations เนี่ยก็ช่วยทีมได้มากนะ คือถ้าไปดูสถิติจะเห็นได้เลยว่านัดที่มีเอมโบโมเนี่ยแมนยูมีโอกาสชนะมากกว่านะคะโอกาสทำประตูได้ก็เยอะขึ้น เป็นหัวใจเกมรุกได้เลยเนาะ แล้วก็ ช่วยได้หลายจังหวะนะคะ ทั้งทำเองทั้งแอสซิสต์คือเอมโบโมเนี่ยมีประโยชน์กับเกมรุกมากๆเนาะในขณะเดียวกันเกมรับที่นิ่งขึ้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายกลับมาคือ คูสมควรแล้วที่ได้เป็นเซนเตอร์นะคะเซนเตอร์เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้แหละต้องเล่นให้คนดูรู้สึกแบบ มั่นใจอ่ะไม่ได้รู้สึกหวาดเสียวว่าเราจะโดนยิงเมื่อไหร่อ่ะเออแม็กควายทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะคะพอยืนคู่กับมาร์ติเนสเนี่ยเป็นเป็นสองเก๋าได้เลยอ่ะ เกมรับเราก็เลยดูดีขึ้นนะคะ พอเราเล่นหลังสี่ใช่ไหมทุกคนตอนที่ทุกคนดันขึ้นไปบุกเนี่ย พอเหลือตัวรับสองคนเนี้ยกับกับมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยช่วยกันอ่ะมันก็เลยแบบพอได้แม็กควายมาทุกอย่างมันเลยดีขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าเฮเว่นเล่นไม่ดีอย่างที่บอกคือเฮเว่นก็เล่นดีแต่เรามองว่าแม็กควายมันมีมันมีลูกอื่นด้วยอ่ะมันมีลูกโหม่งที่ช่วยได้มันมีความนิ่งความแบบ control เกมคอยบอกเพื่อนว่าจังหวะนี้ต้องเล่นยังไงอย่างเงี้ยแบบคุมจังหวะเกมรับได้ดีอันนี้คือสิ่งที่แม็กควายโดดเด่นเนาะ ส่วนทางฟูแล่มนะคะฟูแล่มเนี่ยเป็นทีมที่ถูก underrate นะคือคนอาจจะประเมินเขาต่ำไปนิดนึงเรามองว่านะจริงๆฟูแล่มเล่นดีนะถ้ามองจากฟอร์มจริงในสนามคือเล่นมั่นใจกันมากนะ เก็บแต้มได้เท่ากันกับช่วงครึ่งฤดูกาลแรกทั้งหมดเนาะแล้วก็ใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์เกม ทีมของ ซินวาเนี่ยมาโกซินวาเนี่ยคือช่วงหลังมาเนี้ยเรารู้สึกว่ามันสมดุลขึ้นมากๆนะคะ คือฟูแล่มไม่ได้บุกแบบไม่ใช่ทีมที่บุกแบบกระหน่ำบุกบ้าคลั่งอะ่ะแล้วก็ไม่ใช่ทีมที่ถอยไปรับลึกไม่รอสวนคือรับลึกอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเขาเล่นแบบสมดุลนะคือมีรับมีรุกสลับกันไปตามจังหวะนะแล้วก็เล่นแบบมีวินัยกันมากๆนักเตะที่โดดเด่นนะของเขาก็คือแฮร์รี่วิลสันนะคะคนนี้ที่เราบอกว่า มีส่วนร่วมกับประตูเยอะนะสิบลูกนะคะจากสิบเอ็ดนัด เป็นคนที่หาพื้นที่เก่งนะคะลูกถนัดของเขาเนี่ยก็คือสอดขึ้นมายิงจากแถวสองเนี่ยคือถนัดเลยนะนอกจากนี้เนี่ยฟูแล่มก็ยังมีความอันตรายในเรื่องลูกแบบลูกตั้งเตะฟรีคิกอะไรพวกเนี้ย แมนยูต้องระวังห้ามแบบเสียง่ายๆอย่าทำฟาวล์ง่ายๆอย่าเสียเตะมุมง่ายๆเพราะว่าฟูแล่มก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลูกฟรีคิกอันตรายนะคะ ถ้ามองกันที่สถิติกันบ้างนะคะ อ่ะเรามาดู head to head กันบ้างนะคะสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมคือต้องบอกว่าถ้าดู head to head ตลอดกาลแบบ all time ก็แน่นอนแมนยูก็จะเหนือกว่านะคะประวัติศาสตร์เราทำไว้ดีเนาะแต่ว่าถามว่าเคยแพ้ฟูแล่มไหมเคยนะคะเมื่อถ้าดูในยี่สิบนัดหลังสุดเนี่ยแมนยูแพ้ฟูแล่มไปหนึ่งนัดนะคะเป็นเกมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะแล้วก็ ส่วนเกมเลกแรกของฤดูกาลนี้นะคะก็คือเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในบ้านเขาเนาะ ภาพจำในเกมแรกนี้นะคะก็คือเป็นเกมที่บูโน่ยิงลูกโทษไม่เข้านะน่าเสียดายไปนะคะอดเก็บสามแต้มเนาะ เกมนี้เนี่ยถ้าฟูแล่มสามารถเสมอหรือเอาชนะแมนยูได้นะคะก็จะเป็นเกมแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่ เลยที่สามารถเก็บแต้มได้ทั้งไปกลับเย่าเยือนนะคะของฟูแล่มอันนี้ต้องมารอดูกันส่วนตัวนะเราคิดว่าแมนยูด้วยฟอร์มแบบนี้นะคะด้วยคือคาริกก็มีของเนาะมีแผนการทำการบ้านก็ค่อนข้างดีนะการเปลี่ยนตัวอะไรทุกอย่างโอเคนะดูทรงแล้วอะ นัดนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมีแต้มนะเราคิดว่าไม่น่าแพ้หรอกแต่ว่าจะได้ถึงสามแต้มไหมเนี่ยต้องมารอดูกันเพราะว่าฟูแล่มก็อันตรายอยู่นะคะ คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างนะคะฝั่งแมนยูเนี่ยด้วยความที่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มจากนัดที่แล้วเนาะก็คือแพทริกดอกูนะคะ ฟอร์มกำลังดีเลยน่าเสียดายมากนะคะช่วงขาขึ้นของอาชีพเขาเลยดันมาเจ็บซะได้นะคะอาจจะต้องพักฟื้นยาวถึงสิบสัปดาห์เลยนะกว่าจะได้กลับมาเนี่ยก็คงจะเดือนเมษาเลยนะคะนัดที่เจอกับลีดวันที่สิบเอ็ดอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ส่วนคนที่ยังเจ็บอยู่ไม่หายสักทีเนี่ยก็คือมาตาเดลิกนะคะยังเจ็บอยู่เจ็บหลังเจ็บอะไรนักหนาไม่รู้นะ แล้วก็คนที่ได้กลับมาซ้อมแล้วนะคะก็คือโจชัวเซิร์กซี่เนาะแต่ว่าเซิร์กซี่เองเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะอันนี้ก็คือคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของเราก็จะมีโกเป็นเซนเนลาเมนเนาะเหมือนเดิมนะคะ หลังสี่ตัวเนี่ยก็จะมีเจชอมาติเนสแม็กควายแล้วก็ดาโลนะคะ มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็น่าจะเป็นไมนูคาเซเหมือนเดิมนะคะสามตัวหลังแนวหลังหน้าเป้าเนี่ยก็จะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นคุนย่าบูโน่แล้วก็เอมโบโมนะคะแล้วก็หน้าเป้านะคิดว่าน่าจะใช้เชสโก้เหตุผลเพราะว่าคือก่อนที่เชสโก้จะถูก drop ไปเนี่ยจริงๆเขาก็เล่นมั่นใจนะเล่นดีขึ้นมานะยิงประตูได้สองเกมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า drop ไปนานๆเนี่ยเราอะกลัวว่าแบบความมั่นใจมันจะหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวเดี๋ยวฟอร์มมันจะแบบ มันจะเสียความมั่นใจอะนักเตะก็เลยคิดว่านัดเนี้ยด้วยความที่เจอฟูลแลมนะคะอาจจะไม่ได้ยากเท่าเกมที่แบบเจอซิตี้เจออาร์เซนอลอะไรเงี้ยนัดแบบเนี้ยน่าจะส่งเชสโก้ลงได้เนาะเลยคิดว่านั่นแหละค่ะน่าจะเป็นเชสโก้ยืนหน้าเป้าแล้วก็ให้คุณย่ากับเอโบโมซ้ายขวานะ แต่ข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าจัดแบบนี้แล้วมันไม่ work อะอย่างน้อยเราก็ยังมีตัวเลือกให้เปลี่ยนตัวเยอะขึ้นนะคะจากช่วงก่อนหน้านี้นะช่วงปลายปีที่แล้วที่แบบตัวเจ็บเยอะมากอะตอนนั้นคือ คือไม่เหลือตัวให้เปลี่ยนตัวเลยนะคะช่วงนี้โชคดีว่านักเตะเนี่ยกลับมากันเยอะมากแล้วนะคะเหลือเจ็บไม่กี่คน มันก็ทำให้เราแบบมี option ในการเปลี่ยนตัวมากขึ้นถ้าคนนี้ลงไปไม่จี๊ดเราก็เปลี่ยนตัวได้อะไรอย่างนี้เนาะส่วนทางฝั่งฟูลแลมนะคะ line up คาดการก็น่าจะมา สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันเนาะโกเป็นแบรนเลโน่นะคะหลังสี่ตัวมีไรอันเซเซยงอ่าฮอเก้คูเอนกานะคะโยอาคิมเฮนเดอร์เซนแล้วก็ทิโมธีคาสตานนะคะสี่ตัว ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับนะคะน่าจะเป็นอเล็กอีโวบี้อ่าแซนเดอร์เบเก้นะคะ แล้วก็ตัวรุกหลังหน้าเป้านะคะก็จะมีเอมิลสมิธโลนะคะมีซามูเอลชูกเอเซ่นะคะแล้วก็ตัวจี๊ดนะแฮร์รี่วิลสันเนาะ แล้วก็หน้าเป้านะคะน่าจะเป็นราอูลคิมิเนสเพราะว่าตัวหน้าเป้าเขาเนี่ยยังเจ็บอยู่นะคะคิดว่าตัวนี้น่าจะได้ลงแทนไปก่อนนะ เกมนี้เนี่ยต้องมารอดูกันทุกคนว่าแมนยูจะ เอาชนะ ฟูแล่มได้ไหมนี่คือมองไปถึงชนะแล้วนะตอนนี้คิดว่าน่าจะเก็บแต้มได้แน่ๆแหละแต่ว่าจะชนะได้ไหมนะเพราะฟูแล่มเนี่ยก็เล่นมีวินัยนะคะเกมรับน่ากลัวอยู่นะว่าเราจะเจาะเขาเข้าไหมแล้วจังหวะสวนกลับเนี่ยก็อันตรายเราจะป้องกันจังหวะพวกนี้ได้ไหมอันนี้ต้องมารอดูกันนะ คือแมนยูเล่นน่ะต้องเล่นแบบมีสมาธิเล่นเหนียวห้ามพลาดนะเพราะว่าฟูแล่มเนี่ยรอจังหวะพลาดของแมนยูเนี่ยแหละแน่นอนเนาะ ทุกคนคิดว่าเกมนี้เนี่ยจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่คะส่วนตัวนะเรามองว่า ขอเดาแบบ safe safe คือคิดว่ามีแต้มละกันถ้าจะชนะก็คงชนะแบบแต้มไม่ห่างมากอาจจะแบบ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะเกม เก้าสิบ นาทีที่เราจะได้เห็นในคืนวันอาทิตย์นี้จะ เป็นรูปแบบไหนคอมเมนต์คุยกันหน่อยค่ะสำหรับวันนี้คลิปคุยก่อนเกมก็จะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย